สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ
ทางออกน่ะบ่ยากดอก เฮาเอายาปอด
เออ คันงอกๆ คันได๋ อันเว้าเรื่องกล้าพี่น้องเอ้ย พอน้องดีแท็กตกกล้าเมื่อคืนนี่ งุ้มตก เงี่ยงโคมตกกล้า ได้คนงานอยู่สามคนพี่น้อง สี่ทั้งอ่าว พี่น้องเอ้ย คนงานหาย ดำนาได้ไฮ่เคิ่งพี่น้อง ขึ้นแล่นขึ้นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ท่งนี้ก็สิเป็นพยาบาลบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย กับเมียเพิ่น กับผู้ใดก่อนอันนั้นน่ะ หลานเขยพ่อน้องเดือน บ่ทันดำนาติพ่อเดือน เออ เมียไปไสซะ เออ บ่าวขวัญก็ดำมื้อนี้ เออ พยาบาลเพิ่นก็ดำนาสองเฒ่า เอาหลานเขยมาไถมาดำซ่อย โอ้ จักคือขาดไปหลายไฮ่แท้บ่ สามไฮ่ ได้แล้วไปหลายไฮ่หนึ่ง โอ้ เก่งอีหลี บ่าวโบ้อยู่เฮือนบ่ บ่าวโบ้น่ะ โอ้ เออ เป็นอีกแล้วบ่ โอ้ หมากค้อพี่น้อง ต้นนี้แซ่บสุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย เสียแต่มันเป็นบ่ดก มื้อนี้คนงานหาย มื้อนี้มากันสองสามคนเลย คันแม่นได้ส่ำมื้อวานนี่ ห้วย คักอยู่ดอกเฮาน่ะ มันหายเบิด บ่ เออ พี่น้องจ๋า จ้า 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 ดำนาก็บ่ได้ดำถี่ดอกพี่น้อง เบิ่งเอาหั่นน่ะ ห่างบ่คะ คะ เด้ วานนี่กะ เด้พี่น้อง โอ้ย เอาต้นขามหั่น เลียนไฮ่ขึ้นไปหั่นพี่น้อง มันยังอยู่สองไฮ่ในโนนหั่นบ่แล้ว สวัสดีพี่ป้าน้าอาเนาะ เข้าสู่หน้าเวียกหน้างานพี่น้องเอ้ย กะสิบ่ได้ไปทางใด ถ่ายคลิปซ้ำซากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่แหละเนาะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งเอาชมไปนำกันได้พี่น้อง อย่าเพิ่มถิ่มเพิ่มปะ เจ้สายสแต็กสายแดกสายเอือกได้พี่น้อง บ่มีเวลาสิสแต็กให้พี่น้องเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
สิไปไสบัดนี้
ไถนา
สิไถนา เออ สิไถนาดำพี่น้อง เพราะว่ายังน้อยหนึ่ง สวัสดีทีมงานอาสู่แดด บ่นี้หน้าคือแม่นยังเหมือนกับเจ้หน้าแดงพี่น้องเอ้ย กับอันผู้เอาหลานน้อยมานำหั่นแหละนี่ อันกะหันโตนี้หมด <laughs> ถิ่มกล้า 500-600 ไว้ให้ขะน้อยดาเอาโกย เมื่อยเด้ กล้า 500-600 ถิ่มไว้ให้ขะน้อยดำ ตายโลดแนวนี้ ดำนาคนหน่อยเนาะ หย่องแหย่งหย่องแหย่ง บ่แล้วจักเทื่อ บ่แล้วจักเทื่อ แล้วมันไฮ่ใหญ่ ติดได้ติลูกอันนั้นน่ะ ฮะ ย่อออกได้ติ คาดกับไถน่ะ โอ้ย โอ้ย หมดไตเมอร์ ก็บ่หาม สิย่อใส่ได้บ่ไถน่ะ หึ แก่ขึ้นคันไถนา นี่หำแหล่ปบพี่น้อง เมือเลยหำแหล่ น้องกระถินกับหลานน้อยลาวก็อยู่เถียงพุ้นพี่น้อง เดี๋ยวมันตกสิตีนขาดเคิ่งบ่ได้ อ้าว
ก็คือเสียลงนะ
ให้พ่อเอาเข้าให้มันหนัก อย่าไปไถห้าม อย่าไปไถห้ามเด้อ ไถก็ซ้อนคันแหน่ คันนาบ่ได้ป้านโตนี้นะ อันยังเป็นหมากไถบ่ มันหนักคือหยังนี่ ผานไถนะ ลูกหนึ่งย่อบ่ขึ้น เฮาเคยติดได้พี่น้อง ติดบ่ได้ มันอยากดีดแข้ว ติดรถไถนะ บ่ต้องไถอันเลิก ค่อยไถ มีแต่วานในหลกกล้า มื้อนี้ดำนาอ้อมข้างอ้อมแอวกันพี่น้อง เจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่ง ขึ้นไปหั้นเจ้าหนึ่ง มาหาอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็อยู่หั้นเจ้าหนึ่ง อยู่ท่งลุ่มหลกกล้า อีกท่งลุ่มดำพู้น แต่เกียร์ยังเกียร์หนึ่งบ่น่ะ อยากคาดอยากไถคือหยังน่ะ ไปดำโลดเจ้า ให้มันคาดมันไถ อยากเฮ็ด กำลังกวดเด็กน้อยส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ไป สิไปตั้งกล้องเมี้ยนก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิลงดำนาจักบาด มาพี่น้อง ลงไปดำนาก่อนเด้อบาดนี้ อยู่ถ่าเด้อพี่น้อง จะได้มา อยู่ถ่า ไคกว่าถ่าอยู่ พี่น้องเอ้ย คนงานก็คือสิมาซ่อย แต่มื้อนี้ก็คือสิพากันปบหมดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไผก็สิดำแล้ว พี่น้อง ดำนาอยู่บ่รถไถน่ะ ลูกชายเฮ็ดรถไถเป็นตาบุญแท้ แกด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 ไป มันม่วนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง สิลงดำนาต่อพี่น้องเอ้ย คือสิพงแท้หญ้านี่นะเฮ้ย มันคือสิพงนี่นะ มันสิพง กูจักดูดน้ำพี่น้อง เดี๋ยวสายมัน ดูดน้ำหนอง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆท่านเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดในคลิปใดๆก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมอคานหมอไถบ่ทัน เขาเจ้าสิแล้วพี่น้อง พี่น้อง ว่าสิลาพี่น้อง พี่น้อง บ่แล้วซ้ำ รถล่มซ้ำพี่น้อง เงี่ยงเลงเซงอยู่พี่น้องพู้น อันนี้กล้องเฮาบ่ได้เงี่ยงเด้อ รถไถล่มพี่น้อง บ่เห็นฮอดคิงทางนี้ สิเอาขึ้นได้บาด แต่เป็นนาเก่าตั้งแต่เท่าใดปี เออ ไฮ่รถล่มแก่ข้าว แม่นแล้ว หากมันล่มแจนั่น แก่ข้าวปีหว่างใดนี่นะ ปีนี้ไถดำ เพราะมันล่มแจนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ สิขึ้นอยู่บ่ละบาดนี้ ย่อ ย่อ โอ้ย หลีกนะ ขากล้องกู บ่ขึ้นซ้ำ ขึ้นบ่ได้บาด 1 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> โอ้ย ตายกูดจูด 3 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> หาไม้มาใส่กันแล้วพี่น้อง โอ้ย เอิ้นหน้าผู้อยู่ ผู้พี่น้อง ลูกกับเมียถ่าอยู่พู้น เอิ้นเพิ่นมาซ่อย หือ มาแล้วทางหน้าพ่อน้องเดือนกับพยาบาล <laughs> มาแล้ว ป้ารถไถมาแล้ว บ่ต้องติดบ่ ยกขึ้นรถบ่
เดี๋ยวเข้าไปอีก
ยก ยก เอา เข้าไป
ยกแล้วไม้เจ้านะ ลุง
มาหาบ่ได้แม่ไปซ่อยนะลูก
เจ้าเอาไม้นะ ลุง เอา เอาไม้ เอาไม้
เอาไม้ใส่ เอาใส่ เอาใส่ไม้
ฟ้า ฟ้าโลด
เขาสิคั่วตับรถไถก่อนเลยพี่น้อง
เอาแป้นนะ เออ
มันม่อน ม่อน เอาทางนี้มันเป็นหยัง
ทางหลังมันบ่
เออ แล้ว
เอา
เอาไม้ใหญ่ๆนะใส่
เออ
บ่ นี่นำลุงนี่ก็ได้นะ เออ เอาลงมันวิด เอ้ย
บ่ได้ขึ้นเด้อ
เออ
เอาขึ้นอีก
บ่ เอายำมาออกมาทางนอก
ยกขึ้นอีกด้วยนะ เออ เออ มาเป็นเรื่องแล้ว
คือหัวสัก
เอา โยกไปเลย
มดแดงไฟอยู่นะ
ก็จะเร่งไว
มดแดงไฟอยู่นะหั่นน่ะ
โอ้ย
เอามึงดูบัดนี้
น้ำออกหาง อย่าหางมันติด
เจ๊ นี่
มันง่าย มันง่ายอยู่ สี่เกียร์นี่
มันเบาอยู่เนาะ
มันเบา เกียร์มัน
ขอบอกขอบใจหลายๆ สุขุสุคน <laughs> บ่คลิปหน้าพี่น้อง ไล่ ไล่
หน้าซอยกันหาม
แม่น เอาขึ้นเด้อ ไม้เด้อ
เฮ้อ